อ๋อ อันนี้เป็น ศาลปู่ตาเก่าแก่โบราณเนาะ
เก่าแก่โบราณ
ชื่อมุมรอในชื่อมุมรอ
ชื่ออะไรนะ
อาจารย์เดินวนแล้วก็ถ่ายให้ได้ทุกคนด้วย
อย่าฟัง
แต่ชื่อมือเท้าสุริวงศ์เนี่ย นะครูบามอเนาะจะหมดด้วยแล้วก็เราจิเจ็บชื่อแต่สุริวงศ์นะ
ลูกของท้าวสุรวงศ์กับนางคมหอม
อ๋อ โอ้ยกระเจียงกระแสนึง เอา
ก็แทำให้เกลกับมอเกดูทบโตเลยดับโจเกลออนเนา
เราจบแก
ไปกับมอสาม
เจอน้องครูก็มา
เอามองกับตะโกกวนนะไกแล้วก็เอามองกล้องไป
แต่สวยๆนะเก ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
มีประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างคะนี่ตรงนี้นะคะเป็นจุดหนึ่งเป็นที่เก่าแก่ของชุมชนใช่ไหมคะพระอาจารย์ ค่ะ เป็นยังไงบ้างที่นี่เป็นเหมือนเป็นศาลปู่ตาเก่าแก่ใช่ไหมคะ
ศาลปู่ตาเก่าแก่
หมู่บ้านเลยจ้ะ
ดู
หมู่บ้าน
ใส่ของหมู่บ้านเจริญมนไม้พัฒนา
จกมา
ลูกเต้าจะเดินทางไปต่างประเทศไป
ขอพรจากท่านจ้ะ
ขอพร
พอถึงฤดูเดือน3ก็มาเส้นไหว้ปู่ตางวดหนึ่งฤดูเดือน6ก็
ขึ้น3ค่ำเดือน3หนึ่งครั้งแล้วก็ขึ้น6ค่ำเดือน6
ค่ะ
เอาแต่ให้เบาอีก
ขึ้น3ค่ำวันอังคาร
ด็อกเตอร์กับชาวนา
เดือน3ทุกวันอังคารเดือน3อังคารแรกเดือน6วันอังคารแรก
ไม่รู้
วันอังคารแรกคือวันอังคารใช่ไหม ในการเส้นปู่ตาเนาะแล้วทีนี้ชาวชุมชนก็จะมาที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวมาก็คือมาไหว้นี้ก่อน
มาไหว้นี้ก่อนค่ะ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
โอเคค่ะต่อไปเดี๋ยวเชิญผู้นำชุมชนเลยนะคะเดิน presentation เลยค่ะพาเที่ยวชมพระอาจารย์มีอะไรพูดก็พูดได้นะคะตอนนี้เรากำลังถ่ายทำกันอยู่
ขณะนี้เราจะเอาอันนี้ไปออกทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
พระอาจารย์ได้ครั้ง15 นาทีนะคะพระอาจารย์ถ้า15 นาทีกดปิดก่อน
กำลังมองไทยแล้วว่าแน่นะ
เฮ้ยยายก็
ไปยาย
เที่ยวหน้าเนาะ
เดินนำไปเลย
ฮะ
ยายเที่ยวหน้าแล้ว
ไม่
อะไรมา
ขณะนี้เรามาสถานที่ที่คลองปือนะครับ
บ้านนะคะ
ประจำหมู่บ้านของบ่อนไหมนะครับ นางงามกำลังเดินไปครับ
นางงาม
มีแต่
เห็นไหมเรือ
มีแต่รุ่น
เลย
มีแต่รุ่นใหญ่เลยครับ
ไปทางไหน
ไปทางนี้ก่อน
ท่านจะต้องไปยืนอยู่ข้างหน้านะคะ
ตากล้องไป
นางนี้นางงามมีแต่รุ่นสูง
มีแต่รุ่น
รุ่นสูงวัยเลย
สาวเหลือน้อยจ้า
สาวน้อย
นี่ชุมชนท่องเที่ยว
ชาวกวยนะคะที่
เราถ่ายป้ายนี้ด้วย
จ้า
อันนี้ก็คือชุมชนท่องเที่ยวโอ
ยายยืนตรงนี้หน่อยนี่ยายยืนตรงนี้หน่อยนี่
หม่อนไหมพัฒนา
นี่ยายยืนตรงนี้หน่อย
เยอะเยอะ
จะไล่ไว้นี่
เป็นกลุ่ม
วิดีโอไว้นี่
ไว้กับกลุ่มแกมอค่ะ
จ้า
นี่ถ่ายวิดีโอไว้แล้วนี่
ยายงามขยับมานี่หน่อยจ้า
เค1 2 3ไหมคะ
สลับกล้อง
พระอาจารย์กิติพระอาจารย์มายืนนี่ว่ะ
วันนี้สวย 1 2 3 1 2 3ไปสถานีต่อไป
มาสถานีต่อไปแนะนำด้วยนะคะเป็นอะไร ที่นี่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะไหมคะคุณแม่
เยอะเที่ยวเยอะค่ะ
14 15 25เขามาทำอะไรเอ่ย
การแซวผ้าของชาวกู
เอาตัวนี้ด้วยเอาตัวนี้ด้วยครับเอาตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
การแซวผ้าของชาวกูย
การแซว
ไปตัดต่อลง
ชาวกุย
เขาถ่ายวีดีโอไว้เลยเนี่ย
เซลแบบนี้แหละเหมือนกับที่พวกเราใส่นี่แหละ
แซวผ้านะคะยายยิ้มด้วยเด้อ
ยืนแบบนางงามนะคะจะได้พอกันนี่ยืนแบบนางงาม
ยิ้มหน่อย
หันไปนู่นแบบนางงามนางงาม
เฮ้ยเจ้าแม่ยืนดีหน่อยเจ้าแม่นะ
1 2 3
เจ้าแม่เจ้าแม่
นี่เอาตัวนี้ด้วยนี่
ค่ะตัวนี้ด้วยแหละนี่โครงการหมู่บ้านท่องเที่ยว
ถ่ายวิดีโอไว้เลยแล้วนี่
นี่แหละหมู่บ้านมอนไหมพัฒนานี่แหละ
มาเกนอกกันนะเกเราไปทำงาน
บางคนก็นั่งข้างหน้าบ้างก็ได้
ไอ้กระเต้าเนี่ยตากแดด
แก้ที่ตะโกนเรียนเลยเพื่อน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
1 2 3
ยกมือหน่อยค่ะ
1
เจนแมนบ้านฉันเยี่ยมยอดที่สุด
มอนไหมค่ะ
เยี่ยมไหมค่ะเยี่ยม
เดี๋ยวอีกรอบนึง
เดี๋ยว
ยายยายยองนะแน่
เอ้ยเราต้องว่ายังไงว่าพร้อมกันเนอะ
ว่ายังไง
เจนแวน
ซิตี้
มอนไหม
มอนไหมซิตี้
มอนไหมซิตี้
มอนไหมพัฒนามอนไหมพัฒนา
มอนไหมพัฒนาพูดพร้อมกันนะ1 2 3
มอนไหมพัฒนาสู้
1 2 3
สู้เขา
อีกครั้งหนึ่ง1 2 3
มอนไหมพัฒนาสู้สู้
เย้
คนละครั้ง
นี่เอาตรงนี้อีกยาย ตรงนี้มุมนึงนี่
เอาบอ
เอาทุกป้าย
เอาเลยนั่งตามขอนไม้เลย
กำลังไลฟ์สดอยู่วิดีโอนี่ เอาลงพี่ถ่ายนะครับผมอัดวิดีโอไว้ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
หนึ่งสองสาม
ยิ้มไม่ได้ฟันเหรอ
หนึ่งสองสาม
เต้นไทยเด้อจังยวงไทยดูแล้ว
อัดวิดีโอไว้แล้วนี่
มอนไหมพัฒนา สู้
1 2 3นุกยวง
กล้องนี้เด้อกล้องนี้เนี่ย
มอนไหมพัฒนาสู้สู้
นี่อัดวิดีโอไว้หมดแล้วแหละ เลาะเลยเลาะเต็มเลย พอแล้วบอก
ไปทางนี้ค่ะ
ป้ายกิจกรรมจะออกตั้งไหม
ไหน
ป้ายกิจกรรมของบ้าน
เอาตามนี้ดีกว่าค่ะวงจรชีวิตพระอาจารย์ก็แนะนำเลยค่ะพระอาจารย์
แนะนำนี่
ไหน แล้วว่าพวกหนูก็จะยืนฟังนะคะจะเดินตามทุกคนรู้อะไรก็พูดได้นะคะ
จะทำยังไงพูดไม่เป็น
เอาวิดีโอไว้
เหรอโอ้เหรอ
จะเอาออกทีวีเลย
ไว้แล้วทำไมไม่บอกแล้วเราจะได้
เริ่มต้นใหม่เลยค่ะอาจารย์
เริ่มแรกมันจะเป็น
เอาออกนะบันทึกไว้